สวัสดีครับ ผมวิจารณ์จิตวิสุทธิ์วันนี้จะมานำเสนอในการห่านแกะสลักเป็นไม้เท้าแกะสลักหรือไม้เท้ากายสิทธิ์ครับเป็นภูมิปัญญาชาวบ้านครับก่อนที่ได้มาทำตรงนี้ก็ต้องไปห้าไม้ให้ได้ลักษณะที่ว่าเพื่อให้เป็นสมรูปสมร่างของการที่จะทำเป็นไม้เท้ากระจายแบบเครื่องมือสันสบายแต่มือค้อนกระจายเครื่องมือแบบโบราณ การเนี่ยเป็นมีดเอามาแกะหรือเป็นตัว เขาเรียกว่าตัวแกะซิ่วแต่ละอย่างก็คือเอามาแกะนำรองเพื่อให้มันได้เป็น รูปที่เราต้องการ บางส่วนตัวนี้เข้าไม่ได้ต้องใช้มีดก็ต้องเอามีดเข้ามาแกะตัดออกไปถ้าเป็นตัวยกการให้เป็นเส้นโค้งก็ต้องใช้ตัวที่เป็นโค้งใช้ร่างเอามาแกะให้เป็นร่างให้เป็นรูปที่ว่าต้องการเส้นกลมเส้นโค้งขึ้นมาเมื่อเครื่องมือที่แบบสมัยใหม่ก็คือไทยแบบ ที่ว่าเอามาใช้แบบทำหนักร้องที่เขียนมาเนี่ยตรงนี้จะจอให้เล็กลงไป กระจายคือได้เร็วกว่าสมัยโบราณที่ว่าเอามาเททำกันอยู่จ้านี่หุ่นสมัยใหม่ ครับเนี่ยคือให้มันได้เร็วกว่าเขาพอเราเช็ดเลยการต้องเปลี่ยนวัวนี้การเปลี่ยนถึงการต้องเป็นวัวคัด เป็นวัวคัดแบบว่ามันดัดทรายก็คือแต่แรกกันก็จะดัดทรายกันแต่ละตัวมันเข้ากันได้ไหมเข้าไม่ได้ด้วยเนี่ยครับ เนี่ยจะพาไปเจียส่วนหนึ่งส่วนใดครับนะเนี่ยจะเข้าตามรูปสองคือคัดให้มันสะอาด พาไปจอคัดถึงได้ไกลมันรูปตรงให้มันเข้ากัน นี่ตัวนี้ใจว่าคัด ครับแต่ถ้าโบราณครับต้องกระจายดัดทรายนี่เอามาทู่กันเพื่อต้องการให้มันหลืนให้มันไม่มีสีราคาอยู่บนพื้นการเนี่ยเอามาโรงแบบนี้คนโบราณทำกัน เนี่ย ทู่แบบนี้ครับเนี่ยให้มันหมดลบหลบเลี่ยมเนี่ยให้มันสิ้นไป มีกระทำอยู่แบบนี้ไม่ว่าแกส่วนหนึ่งส่วนใดการเนี่ยพอเทศเลทีร่างกายมันจะมาอยู่ในทรงครับเนี่ยเนี่ยออกมาถึงมันจะอยู่ในทรงนี้ เนี่ยของ เอกลักษณ์ของคนเตเวกเป็นโบราณนี่เป็นวัวมังกรนี่ก็เป็นรูปวัวมา แล้วการนี้ออกมาเป็นรูปวัวลิงก็เรียกเป็น ข้าตีซ้ำยำสบายตรงนี้มาเป็นไม้ชีนี่เขาเรียกหันจินตนาการเป็นหันจินตนาการในหันเกสลักกาข้อ งอดไว้แค่นี้ข้อกลับสวัสดีครับทุกท่านที่คว้าไว้ด้วยครับ